แต่ที่โดยสรุปในสายตาของผมวันนี้ทีมชาติไทยไม่เก่งเอางี้ดีกว่า นะไม่เก่งเพราะถ้าเก่งเนี่ย บอลเรื่องพวกนี้ไม่เกิดโอเคแพ้เกาหลี
ค่ะ
พอฟังขึ้นนะฮะแพ้ญี่ปุ่นในระยะโมเดิร์นฟุตบอล10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาหนีเราไปเขามีความพร้อมมากกว่าลีกของเขามีอดีตนักฟุตบอลโลกมาเล่นในลีกของเขาเขาก็พัฒนาเขาขึ้นมาเราเพิ่งจะมาตามแต่ก็ยังไม่ค่อยถูกทิศทางเท่าไหร่ในเรื่องนักฟุตบอลต่างประเทศอาจจะมีความไม่พร้อมหลายๆอย่างแต่โดยสรุปก็คือ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้นักบอลไทยเนี่ย เฉพาะในอาเซียนเนี่ย เราพอๆเขาเท่านั้นเอง แต่ถามว่าเป็นแชมป์ไหมเป็นแชมป์ได้ชนะได้ทุกทีมเหมือนกันแต่ก็แพ้ได้ทุกทีมซึ่งสมัยก่อนพวกนี้เล่นกับเราไม่ได้
คือแปลว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับมาตรฐานที่สม่ำเสมอเหรอคะคือแล้วแต่เกมไป
คือมันเป็นการต่อสู้
แล้วแต่วันนั้นไปใช่ไหมคะ
ไม่ใช่มันเป็นการต่อสู้นะฟุตบอล ระหว่างทีมชาติกับทีมชาติระหว่างสโมสรแล้วแต่จะว่ากัน
ค่ะ
แต่โดยเฉลี่ยนะฮะในการแข่งขันแต่ละทัวร์นาเมนต์หรือจะเป็นอะไรก็ตามฟุตบอลที่มันเหนือกว่าเนี่ย โอกาสมันชนะจะสูงกว่าเยอะ
ค่ะ
โอกาสที่จะโดนภายใต้แรงกดดันภายใต้โชคไม่ดีในเรื่องยิงประตูเมื่อวานนี้ก็โชคไม่ดีนะเดี๋ยวสกอร์ลูกนั้นก็ต้องเข้า มีใครคนหนึ่งมงอีกทีหนึ่งผมจำชื่อไม่ก็ต้องเข้า
สุทธินันท์
โชคไม่มีไง
ค่ะ
ทีนี้โชคไม่มีเนี่ยเมื่อมันไม่เข้า เขากลับมาเขาเข้าเขาได้เส้นทัวร์เขาเข้าเราได้ลูกนั้นก็ถือว่าเก่ง แต่จริงๆแล้วถ้าเราเก่งกว่านี้อีก ลูกมันต้องได้นะยังไงมันก็อินโดนีเซียนี่มัน 3-0 4-0 มันเป็นประจำอยู่แล้วเหมือนกับลูกไล่อะนะพูดกันตามหลักแต่วันนี้ถ้าเราดูบอลความรู้สึกที่เราบอกเฮ้ย เจออินโดแพ้ได้ เจอมาเลแพ้ได้ เจอสิงคโปร์แพ้ได้เจอเวียดนามแพ้ได้วันนี้บรรยากาศของทีมชาติไทยมันไปอยู่ตรงนั้น นะฮะถามว่าอะไรคือสาเหตุแน่นอน ลีกมีเหตุผล การเตรียมทีมเนี่ยเตรียมทีมได้น้อยลงนะฮะอย่างที่ท่านนายกสมาคมท่านว่าเนี่ยมันก็มาจากน้ำท่วมแดดมาจากที่เรามีปัญหาการเมืองอยู่ด้วย
ค่ะ
นะฮะ แต่ว่าถ้าถามผมว่าผมโทษนายกตรงไหนผมโทษ นะฮะเพราะว่านายกวันนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับทีมชาติน้อยเกินไป
ค่ะ
ถ้านายกท่านทราบว่าวันนี้ฟุตบอลไทยแข่งเนี่ยนะฮะ ผมยกตัวอย่างเมื่อวานเนี่ยผมไม่อยากจะว่ามันมาจากอะไรนะ
ค่ะ
แต่ทุ่มครึ่งเนี่ยเมื่อวานถ้าฟุตบอลไม่มาผมว่ามีปัญหาเหมือนกันนะฮะเรารอดูกันถึงขนาดนั้น
อืม
เพราะฉะนั้นพูดถึงว่าถ้ามันสำคัญขนาดนั้นสำหรับคนไทยเนี่ยคนที่เป็นนายกสมาคม ต้องเข้าใจตัวนี้ถ้าจะต้องทะเลาะกับสปอนเซอร์บ้างขอร้องสปอนเซอร์บ้างเพื่อจะให้เลื่อนอะไรออกไปเพื่อผลประโยชน์ในการเตรียมทีมของทีมชาติซึ่งผมว่าถ้าร็อบสันเขามีโอกาสเตรียมทีมมากกว่านี้นักฟุตบอลเราสดกว่านี้หน่อยเหตุการณ์อย่างเมื่อวานมันก็ไม่น่าจะเกิดหรือแม้กระทั่งในแมตช์มาเลเซียหรือแมตช์อื่นๆมันก็ไม่น่าจะเกิดอันนี้ต้องขออนุญาตเรียนในที่นี้เลยครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวมาลึกกว่านี้นะคะในแง่ของการเตรียมทีมแล้วก็การบริหารต่างๆนะคะมาถึงคุณพินิจค่ะคุณพินิจทั้งส่วนตัวด้วยแล้วก็ในเชียร์ไทย .com ด้วยค่ะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เอาระหว่างเกมก่อนดีกว่าระหว่างเกมมี feedback ยังไงกับเกมบ้างคะอารมณ์คนไทยที่เชียร์ทีมชาติไทยอยู่
จริงๆเกมเมื่อวานนี้มันเป็นแค่ส่วน เล็กน้อยเท่านั้นนะครับสำหรับสิ่งที่เรามานั่งคุยกันวันนี้
ค่ะ
ผมคิดว่าคือถ้าเราต้องขออนุญาต คุณธวัชชัยถ้าสมมติว่าเราซวยเนี่ยเราคงไม่ซวยต่อกันต่อเนื่องมาหลายทัวร์นาเมนต์
อืม
นะครับเราก็คงไม่แพ้ อินโด ก่อนหน้านั้นแพ้สิงคโปร์แพ้เวียดนามนะครับแพ้มาเลเซียเราแพ้หมดแล้วในอาเซียนทั้งที่ในยุคสมัยของคุณธวัชชัยที่ทำนั้นเราเป็นเจ้าอาเซียนแล้วเราน่าที่จะใช้จังหวะนั้นเนี่ยขึ้นไปเป็นแนวหน้าของเอเชีย เราเสียโอกาสนอกจากไม่ไปแล้วเรายังถอยลงมาด้วย นะครับจริงๆเมื่อวานเนี่ยคือตั้งแต่ก่อนแข่งเนี่ยผมก็ดูแล้วเนี่ย เหมือนกับคุณแจ็คกี้ก็คือการที่เราแพ้เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ ธรรมดา เพราะว่า เราไม่ได้เตรียมการ มาจากหลายสาเหตุคืออาจจะใช้คำพูดสั้นๆก็คือว่าไม่ใส่ใจ
อืม
แล้วก็สุดท้ายพอแพ้แล้วไม่รับผิดชอบ ไปโทษ ไอ้นู่นไอ้นี่โทษฝนตกน้ำท่วมโทษการเมืองผมโทษนักบอลโทษกรรมการนี่เป็นสิ่งที่สุดท้ายไม่ควรจะไปอ้างถึง คือมันต้องเริ่มที่ตัวเองก่อนว่าเราเตรียมดีแล้วหรือยังคือถ้าผลมันไม่ดีนะแต่เราเตรียมดีเนี่ยผมว่าเรารับกันได้
ค่ะ
แต่ว่าผลมันไม่ดีเพราะว่าเราไม่ได้เตรียม นะ
ค่ะ
เมื่อเอเชียนเกมนั้นผลมันพอใช้ได้ เรารู้ว่าไม่ได้เตรียมเหมือนกันแต่ผลพอใช้ได้มันก็โอเค
ค่ะ
ก็ เรียกว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าพอผลมันเป็นแบบนี้ผมว่ามันมาจากเหตุมากกว่า
ค่ะ
ไม่ใช่มาจากผล
ซึ่งนี่คือสาเหตุที่เสียงสะท้อนไปที่ตัวสมาคมที่ตัวนายกที่ตัวผู้จัดการทีมที่โค้ชใช่ไหมคะว่า
เสียงสะท้อนนี้ไม่ใช่เพิ่งเริ่มมีแต่ว่ามีมานานมากแล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ ไทยลีกที่ เรียกว่าบูมมันก็เป็นสำหรับผมคิดว่ามันเป็นแค่ภาพลวงตาแล้วก็เป็นฟองสบู่ เพราะว่ามันเกิดจากแฟนฟุตบอลเข้าไปเชียร์กันแต่ความพร้อมของสโมสร มันยังไม่ได้พร้อมมากขนาดนั้นที่จะแข่งถึง3ถ้วยในฤดูกาลเดียว
ค่ะ อืมอืม
นะฮะ ต้องถามโค้ชเฮงว่า มันมีไม่กี่สโมสรหรอกที่มีความพร้อมที่จะส่งนักฟุตบอลไปเล่น3ถ้วยได้ แบบไม่บอบช้ำนะครับแล้วก็ไม่มีกี่สโมสรหรอกที่ผลประกอบการของสโมสรพอจะมีกำไร
ค่ะ
ขาดทุนทั้งนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรา จะเรียกว่าอะไรรีบอยากได้ ผลพลอยได้จากตรงที่ไทยลีกบูมมากเกินไปหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็ละเลยแล้วไม่ใส่ใจ
บรรยากาศในเชียร์ไทย .com วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือจริงๆมันทุกเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับฟุตบอลในเมืองไทยนะครับไม่เฉพาะเชียร์ไทย .com หลายหลายเว็บไซต์ผมเอ่ยนามก็คือไทยแลนด์สู้ๆพันทิปนะครับแล้วรวมถึงที่เป็นสังคมที่ใหญ่มากก็คือ
ค่ะ
Facebook
ค่ะ
นะก็วันนี้ก็ทั้งวัน ก็ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ถล่มทลาย
อืมค่ะค่ะ
นะฮะโทรศัพท์ก็เข้ามาที่ผมก็เยอะนะครับในเรื่องของ
ค่ะ
ความอัดอั้นตันใจเนี่ย
ค่ะ
นะ
เดี๋ยวลองไปที่แฟนบอล ที่มาบ้างนะคะ ขอสักหนึ่งท่านก่อนขอหนึ่งท่านก่อนค่ะ
ครับ
พี่แนะนำตัวแล้วพี่ลองบอกหน่อยว่าเมื่อวานนี้ดูแล้วรู้สึกยังไง คิดว่าอะไรคือปัญหาแล้วอยากจะถามอะไรกลับมาบนเวทีบ้างคะ
ครับผมพิพัฒน์นะครับแฟนคลับเมืองทองนะครับ จริงๆนะผมคิดว่าผมตามเมืองไทยมาตั้งแต่เด็กๆนะครับเอาตั้งแต่ผมมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่เพราะว่าผมตามไปดูบอลเมืองไทยเตะกับสิงคโปร์ที่สิงคโปร์
ค่ะ
เรื่องส่วนตัวนะครับ ไปมีโอกาสอยู่ในประสบการณ์ตกรอบแรกในบอลซีเกมที่ประเทศลาวก็ตามไปดูนะครับแล้วเมื่อคืนก็ตามไปดูนะครับตามดูที่โทรทัศน์อยู่ในประวัติศาสตร์ที่ไม่อยากจดจำ
นี่อยู่ในประวัติศาสตร์หมดเลย
นะครับแต่ละครั้งมันมีความรู้สึกคือเอาแบบเมื่อวานก่อนละกันจริงๆเนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ผมมีความคิดเห็นนะครับว่านักฟุตบอลของเราเมื่อวานเนี่ยเต็มที่แล้วนะครับทำได้ดีสุดท้ายจริงๆเนี่ยผมเชื่อเรื่องการบริหารของโค้ชการจัดการตัวนักฟุตบอลของโค้ชที่ พอยิงนำแล้วไปเล่นอีกแบบหนึ่ง ไปเล่นเกมอีกเกมซึ่งไม่ใช่บอลนำ 2-0 3-0 นะฮะไปนำไปเกิดการตั้งรับหรือช็อตไปชั่วคราวเนี่ยนำไปสู่การพ่ายแพ้ซึ่งจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่เสียดายโอกาสมากผมไม่โทษนักฟุตบอลเลยผมคิดว่านักฟุตบอลเนี่ยไปในนามทีมชาติไทยเสื้อหน้าอกทีมชาติไทยแต่โค้ชนะครับไม่ใช่คนไทยความรู้สึกอิงกับการผลการพ่ายแพ้ความเจ็บปวดเนี่ยผมไม่คิดว่าไบรอัน ร็อบสันมีความเจ็บปวดเท่ากับแฟนบอลเมืองไทย นะครับอย่างเต็มที่ก็กลับประเทศกลับไปหางานใหม่ทำแต่ความเจ็บปวดวันนี้นะครับแฟนบอลไทยรู้สึกเจ็บปวดมากนะครับแล้วเราคิดว่าความเจ็บปวดนี้มันไปต้องดูที่ต้นเหตุไอ้ผลแพ้มันคือผล
ค่ะ
ต้นเหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากการบริหารงานที่ผิดพลาดหรือเปล่านะครับการมองบอลไทยเนี่ย ในเชิงสร้างสรรค์ขนาดไหนต้องถามว่าในช่วงหลังๆมาบ้างเนี่ยนายกสมาคมบอลไทยเนี่ยในช่วงอายุของผม46 ปีเนี่ยเปลี่ยนมาแล้วกี่ท่าน เต็มที่ไม่เกิน5ท่านไล่มาได้นะครับผมยืนยันผมไปไล่มาแล้ว ผมไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าคนที่มีมืออาชีพในด้านการจัดการเนี่ยมาดูแลบริหารบอลไทยจริงๆนะครับเราวันนี้ที่อยากมาวันนี้มาแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบอลไทยไม่ได้บอกต้องใครต้องเป็นนายกหรือวีวีต้องออกท่านนายกต้องเปลี่ยนแต่เพียงแต่ว่าอยากเห็นการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
อยากให้เห็นจุดนี้เป็นจุด turning point ของการเปลี่ยนแปลงฟุตบอลไทย นะครับไอ้ที่ท่านมองเห็นไทยลีกมันดีเนี่ยมันไม่ใช่ท่านหรอกครับมันเป็นแฟนบอลที่อยากจะเห็นบอลไทยพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
อยากจะก้าวหน้ามากกว่านี้
ค่ะ
นะครับรวมไปถึงสโมสรเองต้องดิ้นรนเปลี่ยนระบบตัวเองเป็นนิติบุคคลเพื่อความอยู่รอดเหลือกฎบังคับจาก AFC ดังนั้นสิ่งที่มันเกิดการพัฒนาบอลไทยเนี่ยองค์ประกอบเหล่านี้เป็นองค์ประกอบหลักที่ไม่ใช่สมาคม
ค่ะค่ะ
ยังมีบางสโมสรต่างจังหวัดที่เป็นดิวิชั่นหนึ่งเนี่ยยังไม่สามารถเปิดไฟเล่นได้ในตอนกลางคืนอันนี้ครับที่อยากจะฝากว่าถึงเวลาแล้วที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกับสมาคมบอลไทย
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้หลังจากที่จบเกมค่ะคุณแจ็คกี้มีการพูดคุยกันในแวดวงของคอลัมนิสต์หรือว่าคนวิเคราะห์ทีม
คุยฮะ
ยังไงบ้างคะ
ก็จะพุ่งไปที่โค้ชนะฮะก็มุ่งไปที่โค้ชว่าช่วงที่นำ1-0ควรจะทำอะไรที่ไม่ให้เขามาตีเสมอได้ เพราะช่วงที่นำก็จะ drop ลงไปนิดนึงมีการเปลี่ยนตัวอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
คือเป็นจุดที่เขาจะพูดกันถึงมาก และทำให้สู่การนำไปสู่การโดนตีเสมอเพราะเขากดดันแป๊บเดียวเองอินโดนีเซียได้จุดโทษตีเสมอ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราถอยโดนบีบให้ไปตั้งรับหรือเราตั้งรับเองก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นโค้ชก็มีส่วนก็จะพูดกันถึงเรื่องนี้นะเรื่องโค้ชเราเป็นหลัก
อย่างเมื่อสักครู่นี้ที่คุณพี่พูดไปนะคะคุณแจ็คกี้คือเป็นประเด็นที่ค่ะเชิญค่ะ
ก็เห็นด้วย ก็เห็นด้วยกับที่พี่เขาพูดนะฮะเพราะว่าเรื่องของโค้ชเนี่ย
คือโค้ชเป็นชาวต่างชาตินี่เกี่ยวเหรอคะ
คือไม่ได้ว่าโค้ชเป็นต่างชาติเกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่ที่ความสามารถในการทำงานของเขานะฮะ
อืมค่ะ
เพราะแน่นอนครับร็อบสันเขาเป็น professional เขาเป็นตำนานของแมนยูและทีมชาติอังกฤษ
ค่ะ
ก็ประสบการณ์เขาเหลือเฟือแต่การที่เขามาทำในลีกที่มันไม่
ค่ะ
match กันกับเขามาตรฐานเขาคือพรีเมียร์ลีกนะเราก็คือจะพูดว่าสมัครเล่นก็ได้โค้ชพรีเมียร์ลีกแล้วมาทำงานระดับสมัครเล่นมันก็คงพอจะมองออกว่าเขาจะทำงานได้มากน้อยขนาดไหนนี่ก็เรื่องหนึ่งนะแต่ก็ถือว่ามันก็เป็นงานที่ค่อนข้างยากของเขาเหมือนกัน
ค่ะ อืมแล้ว
เพราะเขาจะต้องตั้งเป้าของเขาว่าไว้สูงไว้อยู่แล้วว่าจะทำงานแต่เขาอาจจะมองว่าพอมาทำงานแล้วคุณภาพของนักฟุตบอลอาจจะไม่ถึงอย่างที่เขาต้องการนั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ตัวเขาน่าจะใช้ประสบการณ์ที่เขามีอยู่เยอะแยะเนี่ยทำอะไรได้มากกว่าในตอนนั้น15 นาทีสุดท้าย
อืม
น่าจะทำให้ได้
ค่ะ
น่าจะคว้าผลการแข่งขันให้ได้
ตั้งแต่รอบสันเข้ามาทำงานจนถึงแมตช์เมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้เนี่ยนะคะคือมีการวิเคราะห์กันไหมว่าเอ๊ะเราตัดสินการทำงานของเขาเร็วไปไหมหรือยังไงคะ
ก็ไม่เร็วหรอกครับถ้าเทียบมาตรฐานของเขาเพียงแต่ว่าที่เขาทำมาก็ยังทุกคนก็รู้สึกไม่ประทับใจเขาเท่าไหร่
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการคัดเลือกตัว
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่บางช่วงเขาก็ไปอยู่อังกฤษ ก็ให้สตีฟดาร์บี้ซึ่งเป็นคนที่คุยกับเขารู้เรื่องที่สุด โอเคสตีฟดาร์บี้เขาทำงานอยู่ในอาเซียนเขาจะรู้จักนักฟุตบอลไทยด้วยรู้จักวงการฟุตบอลอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นคนที่รอบสันไว้ใจที่สุด
ค่ะ
และครั้งนี้เนี่ยก็มีการพูดกันคือผมไม่ได้อยู่ในทีมก็มีการพูดกันว่าเนี่ยสตีฟดาร์บี้จะเป็นคนคอยดูตัวนักเตะให้อะไรเงี้ย อันนั้นคือสิ่งที่เขาพูดกันคือผมไม่ได้อยู่ในทีมผมจะไม่รู้
โทษค่ะความหมายคือว่าตอนนี้คนเริ่มมองว่าล็อบสันทิ้งทีมเหรอคะ
ไม่ได้ทิ้งทีมคือเหมือนกับว่าเขาอาจจะทำงานกับทีมได้ไม่เต็มที่
อืม
นั่นก็ส่วนหนึ่งนะฮะแล้วก็ผลงานที่ออกในสนามก็มันก็เห็นค่อนข้างชัด
ค่ะ
ว่าไม่ดีขึ้น
มีส่วนไหมคะโค้ชเฮงอย่างที่คุณแจ็คกี้บอกหรืออย่างที่แฟนบอลบอกถึงการทำงานของโค้ชนะคะ
มันอย่างที่บอก
สะท้อนออกมาแค่ไหน
คือการแสดงออกมาของผู้เล่นเนี่ยมันส่อถึง คุณภาพของโค้ชด้วยนะเพราะฉะนั้นที่ผมเห็นก็คือหนึ่งเราเล่นช้าเกินไป
ค่ะ
นะครับอย่างที่บอก ทิศทางการเล่นหรือยุทธวิธีการเล่นมันมองไม่ออกครับนะคือมันเล่นกันช้าจริงๆแล้วผมไม่ได้โทษไบรอัน ร็อบสันนะครับ
ค่ะ
ผมโทษนโยบายของสมาคมมากกว่า นะครับที่เรามีเวลาน้อยคือเราหลีกอะไรอีกอันมาใส่เนี่ยซึ่งผมคิดว่ามันไม่ถูกครับคือมันอยู่ที่นโยบายของท่านนายกมากกว่า
ค่ะ
ครับผมได้ฟัง ท่านนายก โทษการเมืองโทษกีฬาสีเงี้ยแล้วก็โทษ ฝนตกแดดออกเนี่ยความจริงมันเขาไม่พูดถึงนโยบายเลยผมว่าเขาไปโทษโน่นโน่นนี่ผมว่า
อืม
คือ สมมุติถ้าเป็นคนญี่ปุ่นเขาฟังการแก้ตัวแบบนี้นะเขาก็ไม่จ้างเป็นโค้ชนะครับถ้าเป็นโค้ชนะครับ จริงๆครับคือจริงๆแล้ว ผมไม่ได้โทษไบรอัน ร็อบสันหรือใครทั้งนั้นนะครับ
ค่ะ
คือเด็กของเราก็ตั้งใจเล่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะให้เขาเล่นแบบไหนอย่างไร
ค่ะ
จริงๆมันเป็นมานานแล้วว่าถ้าเวลาเราจ้างโค้ชมาเนี่ยเราก็จ้างมาทำทีมชาติ
ค่ะ
แต่เราไม่ได้ บอกเขาว่าผมต้องการให้คุณเล่นแบบไหนให้เล่นอย่างนี้นะสมมุติเมื่อก่อนผมเซ็นสัญญากับกัมบาโอซาก้าเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากเล่นเหมือนอันเดอร์เลกผมยังไม่รู้เลยอันเดอร์เลกมาเล่นยังไงผมต้องไปรีบหาเทปมาดูครับเราต้องคือสมมุติเราให้ไบรอัน ร็อบสันมาเป็นโค้ชเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเราก็ปล่อยให้เขาทำไปเลย แล้วไม่มีคนติดตามอย่างที่บอกว่าเราไม่มีคนช่วยเหลือเขา
จริงๆสมาคมต้องเป็นคนกำหนดโค้ชอีกทีใช่ไหมคะ
มันต้องมีคนช่วยดูแลตรงนี้จริง
ค่ะ
จริงๆผมเซ็นสัญญากับคุณวรวีไปแล้วนะครับในฐานะประธานพัฒนาเทคนิค
ค่ะ
เซ็นสัญญาได้เดือนเดียวเขาก็บอกว่าผมเป็นโมฆะเพราะผมไปช่วยชลบุรีจริงๆเขากลัวผมว่าผมจะไปสอนไบรอัน ร็อบสันจริงๆไม่ใช่ จริงๆไม่ใช่
แหมอันนี้วงในจัง
ครับคือ
<laughs> ค่ะ
เราอุตส่าห์เซ็นสัญญาแล้วคือผมอยากทุ่ม ความจริงแล้วผมมีสัญญา ที่ข้อเสนอจากญี่ปุ่นอีก6 ปีเนี่ยถ้าผมไป6 ปีอ่ะ ผมก็มาช่วยฟุตบอลไทยไม่ได้คือตอนนี้ผมอายุเยอะแล้วผมก็อยากช่วยสมาคมฟุตบอลไทยอุตส่าห์เซ็นสัญญากันไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เซ็นได้เดือนเดียวเขาบอกว่าผมไปช่วยชลบุรีเป็นโมฆะไม่จ่ายเงินเดือนจริงๆคือเงินเดือนไม่เกี่ยวครับคือผมอยากทำงานช่วยเหลืออยู่แล้ว
ค่ะ